สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ ช่วงนี้ห่างเหินไปนาน วันนี้ได้ Honda นะครับ Nova Dash นะครับอ่า Nova Dash หกเกียร์คลัตช์มือนะครับ เป็นรถทรงกระเทยของค่าย Honda นะครับ รุ่นยอดนิยม ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเพจรถนางฟ้าทาง Facebook ไว้ด้วยนะครับอ่าใครที่กำลังมองหา ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน เป็นสภาพแบบทรงลุง ทรงเดิมนะครับ แล้วก็สีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ มีแค่ขึ้นล้อ ขึ้นล้อใหม่นะครับ เป็นล้อโยโกยางก็โอเคครับ ดอกยังเหลือ คันนี้จะได้เป็นชุดสีเดิมนะครับ ชุดสีเดิม ชุดสีแท้นะครับ Nova Dash นี่หาชุดสีแท้ก็ค่อนข้างยากแล้วครับ ส่วนมากเราจะไปซื้อเป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่มันจะเป็นของเทียมนั่นแหละครับ เนื้อพลาสติกมันก็ต่างกันนะครับ งานสีทั้งคันนะครับ เป็นสีเดิมประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดสีผมให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมีริ้วรอยการใช้งาน มีแตกหักบ้างบางจุดนะครับ บางจุดผมก็มีเชื่อมให้นะครับ บางจุดก็บางทีมันเชื่อมไม่ได้ก็ปล่อยไว้ได้แต่มันมองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ หน้ากากก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึง ไฟหน้าแท้นะครับ สแตนเล่ คันนี้ผมมีเก็บงานไปก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ใต้เบาะ เบาะล็อกได้นะ กุญแจดอกเดียวนะครับ นี่หาซื้อไม่ได้เลยแบต สามแอมป์นะครับ ตอนแรกไปซื้อ ห้าแอมป์มามันใส่ไม่เข้านะครับ ต้องใส่เป็น สามแอมป์ เพราะมันมีรังแบตอยู่นะครับ แล้วใส่ ห้าแอมป์ มันต้องผ่านะครับ ผ่ารังแบต อันนี้ก็เลยไม่อยากผ่านะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ พวกถัง สองที อย่างเงี้ย ตัวเติมถังพักน้ำนะครับ อยู่ครบ เบาะล็อกได้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ระบบไฟผมเช็คให้หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เปลี่ยนขั้วไฟเลี้ยว เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว ดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งสองหลอดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแต่ใหม่ครับ คือระบบไฟนี่ใช้ได้ครบทุกจุดเลยนะครับ ไฟเบรกก็ติด ปั๊มบนเปลี่ยนใหม่นะครับ เบรกใช้ได้ดีนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ล้อไม่มีฝืดด้วยนะครับ ระบบเบรกดี ระบบโชคดีนะครับ โชคหน้าโชคหลังนี่ซับดี โชคหน้าก็ไม่มีรั่ว เป็นสภาพเดิมๆนะครับ เกจความร้อนเกจน้ำมันขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ว่าง ไฟเลี้ยว แต่ดังไฟสูงตรงนี้ก็ติดนะครับ อาจจะมีแค่ความเร็วนะครับ ไม่ขึ้น สายขาดครับ สายขาดครับ สีฝาเครื่องก็เดิมๆนะครับ สีโครงเดิม ล้อโยโกหม้อน้ำเดิมครับ คาบูเดิมหม้อกรองครบนะครับ มีขาตั้งคู่ด้วย บังโซ่อะไรอยู่ครบ กันตกก็อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดีกว่า นะฮะเครื่องยนต์เงียบกริบนะครับ เบิ้ลก็ผมรู้สึกมีเสียงหอนนิดๆ นิดเดียวไปลองขี่ดูแล้วครับรถขับสนุกนะครับตามสไตล์เดิมๆนะครับขี่สนุกครับบิดก็เป็นมาเลยนะครับระบบเบรกระบบช่วงล่างนี่ดีครับบิดสตาร์ทติดง่ายเช้าๆมาก็ทีเดียวติดครับ นะครับเปิดไฟนะครับไฟต่ำ ไฟสูงนะครับไฟสูงหน้าไมล์ก็ติด ไฟเลี้ยวนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวเป็นแบบปรับเพิ่มความเร็วได้นะครับ ไฟเบรกนะครับคือระบบไฟนี่ครบเลย อ่า เอกสารครบโอนนะครับภาษีขาดเกินป้ายทะเบียนไม่มีนะครับคันนี้มาฟังราคานะครับ Nova Dash คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทใครที่หาสภาพเดิมๆไม่ใช้งานหรืออยากเอาไปปั้นหรือไปเก็บงานเพิ่มนะครับ โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกมาผมสามารถจะส่งได้ทั่วไทยครับราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยสภาพเดิมๆแบบนี้หายากนะครับ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Nova Dash ก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ